หลังจากที่มีการขุดว่าไอ้เครื่องออกกำลังกายใดๆมันแพงแพงกรุงเทพทำไมซื้อของแพงขนาดนี้อ๋อไม่คนซื้อของแพงคืออะไรไหมคือคนเก๋ๆแล้วทำไมมันสลับได้กันอยู่แค่2บริษัทเงื่อนไขมันตรงเงื่อนไขตรงไม่ได้แปลว่าไม่โกงค่ะ นึกออกไหม เงื่อนไขตรงไม่ใช่แปลว่าไม่ฮั้วประมูลค่ะ ต้องตรวจค่ะ ขอแนะนำให้เจ้าหน้าที่นะคะ ที่ตรวจนะคะ ตรวจโทรศัพท์มือถือของผู้เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ข้าราชการต่างๆเจ้าหน้าที่ตรวจให้หมดค่ะ มันตรวจได้ค่ะ เรียกไปสอบแล้วเอามือถือไปตรวจด้วยค่ะ ลบก็ไม่ทันนะคะเพราะมันกู้ได้ อันนี้ไม่ได้อะไรแต่แนะนำ แต่ที่แลดูจะเหมือนมีพิรุธคืออะไรรู้ไหมศูนย์กีฬาวชิระเบญจทัศน์ อยู่ดีๆเอ๊ะทำไมปิดให้บริการสระว่ายน้ำและฟิตเนส หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ หล่อนมีพิรุธนะ หรือเปล่าหรือยังไงเนื่องจากระบบไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในระหว่างการดำเนินการแก้ไขหากเสร็จแล้วจะรีบแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยค่ะ ครับ พนมมือหนึ่ง หล่อนมีพิรุธแล้วนะอ๋อ ฉันรู้แล้วทำไมระบบไฟฟ้ามันถึงช็อต เจอแบงค์ศุภณัฐมีนชัยนันท์ ช็อต1 ล้านโวลต์ไฟเลยมันช็อตช็อตช็อต